สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับช่อง ADW Chanel เกี่ยวกับการ <coughs> เรื่องทั่วๆไปก็จะมีเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงให้นะคะ ขอโทษที่หายเงียบไปแล้วงวดนี้ออกมาให้ตัวเลขช้านิดนึง เนื่องจาก ไม่ค่อยสบายไม่มีเสียงแล้วก็ติดภารกิจ มานะคะ ก็มาติดตามสูตรเดิมนะคะ วิ่งบน ที่เราเคยเสนอไปแล้ว งวดที่แล้ว งวดวันที่ 16 เดือน 10 นะคะ สูตรที่ได้ 1 4 7 1 มานะคะ ต่อไปงวดวันที่ 1 เดือน 11 เลขที่ น่าจะมาข้างบนนะคะ มี 7 มี 0 มี 3 นะคะ แต่ สูตรดับที่ทำมาเนี่ยก็คือ 3 ดับ ตัว 3 ดับนะคะ ก็จะเน้น 7 กับ 0 7 กับ 0 ไว้ก่อน 2 ตัวนะคะ 3 ก็ถ้า ยังไงพ่วง ติดไว้นิดหน่อยก็ดีค่ะ เผื่อกันพลาด แต่ว่าในสูตรดับเนี่ยก็จะพบว่า 3 ดับบนนะคะ แล้วยังไงถ้าจะมีสูตรอื่นเพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวจะมา ในช่วงโค้งสุดท้าย ไม่ลืมแน่งวดนี้ไม่พลาดที่จะมา ตัดตัวเลขให้เหลือตัวเลขที่ น้อยลง ตัวเลขที่แม่นยำมากขึ้นนะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตาม ช่องเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำสูตรให้เพื่อนๆ ได้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ